ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางคร่างสอดแจ้งแฟนเพจนะคะ ขณะนี้มาถึงบ้านพักหมอลำเสียงวิหคเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องขานะคะ มื้อแลงเจอกันแท้แน่นอน 100% นะคะ กับจงอางนะคะ เดี๋ยวกำลังสิเดินทางไปซ้อมนะคะ เพิ่งมาถึงใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพี่น้องนะคะ ฝนตกห้ำมาเมิดทางค่ะ เทิงย้านไข้กะพ้องกัน ขอบพระคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจเด้อค่ะ เด้อค่ะ นะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนนะคะ กำลังสิเดินทางไปซ้อมค่ะ ไปเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นซ้อมเรื่องอิหยัง เล่นเรื่องอิหยังนะคะ สาวจงอางมาฮอดแล้วนะคะ มาฮอดบ้านพักหมอลำแล้วนะคะ ฮักคิดฮอดพี่น้องค่ะ อดบ่ลนทนบ่ไหว บ่หายดีก็อยากคืนมา ก็อยากมาเล่น ก็อยากมาหยังนำเพิ่นนะคะ ย้อนว่าคิดฮอดพี่คิดฮอดน้อง พี่น้องสุผู้สุคน ฝากติดตามแหน่ก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวจงอางแหน่เด้อจ้า